สวัสดีครับพี่น้อง นี่มื้อที่สองครับของการมาหาเห็ดเผิ้งขม พิกัดป่าบ้านเมืองแกคือเก่าครับ ไปติดตามครับ
กลับจากตลาดมาหาเห็ดป่า
บรรยากาศรวมๆของป่าครับ เอาละครับพี่น้อง ดอกแรกหวานๆครับ ครับ ดอกนึงครับ
มีคนคือสิหลาย
ครับ ดอกนึงครับใหญ่ๆ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ ยูทูบ
ครับ ปล่อยแล้วครับ มันๆครับพี่น้อง ครับ ดอกนึงพี่น้อง เดี๋ยว ข้างในครับ ดอกนึง
นั่นดอกนึง
เห็นไหมครับ
เห็นบ่ ถ้าแนมไกลๆเขาเห็นได้
นี่ดอกนึงครับพี่น้อง
นั่นเด็กเขาเห็นแล้ว ที่ไอ้จุ้งมันเห็น
ดอกนี้ครับ ดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง เอาเลยครับ มาเก็บนำกันครับ ม่วน
ๆ อู้ นั่นงามแฮงสุด
ครับ ดอกนึงพี่น้อง มันๆครับ ดอกนึงครับ ดอกน้อย ครับ
คือไอ้จุงนั่ง
ดอกนึงครับพี่น้อง
ดอกเบิ่ง
งามครับ ดอกนี้งามคักครับพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ดอกนึงครับ
พอมากินอันหน้านางลง โอ้ย
ครับพี่น้อง ปล่อยครับดอกนึง งามๆใหญ่ๆครับ นี่ดอกนึงครับพี่น้อง นี่งามๆครับ เนาะ ดอกนึงครับ ดอกน้อยจังน้อย อึ๊บ นะครับพี่น้อง ดอกนึงครับ ใหญ่ๆงามๆเลยครับ
ต้องนั่งอีหลี
นี่ครับ อีกสองดอกด้วยพี่น้อง สองดอกนี่ได้มุดเข้ามาเอาเลย คานเข้ามาเอาเลยครับ อึ๊บ งามๆครับ ครับ สองดอกพี่น้อง ภาพอาจจะย้อนแสงจักหน่อยนะครับ ครับ ดอกนึงครับ ได้มุดเข้ามาเอาครับ งามๆครับ ปล่อยเลยครับ ดอกนึงครับ งามๆครับ ดอกนึงครับพี่น้อง อึ๊บ ออกแล้วครับพี่น้อง นิดหน่อยครับ นี่ครับพี่น้อง ปล่อยแล้วครับ ดอกงามๆครับ อยู่ฝั่งบนดอกนะครับ น้องเห็นบ่น้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเอาได้ครับ ครับพี่น้อง ดอกนะครับ ล้มนะครับ ดอกงามๆครับ นะครับพี่น้อง
ของสี่ของเนาะ
เจอดอกนี้ครับ ขาบักไงครับ ดอกบักงามเลยครับพี่น้อง อี นะครับ ครับ อันนี้ดอกนะครับ
นางซองอยู่
อวบครับ ครับพี่น้อง นี่ดอกนะครับ
โอ้คุณดอกไง
แม่นอีกแล้วเออแม่น
ครับ ดอกนี้ครับหนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกนี้ครับพี่น้อง ใหญ่ๆครับ อีกหนึ่งดอกครับ
หนึ่ง สอง
แม่นที่อ้วนน่ะมาทายดอกนี้นั่น
นะครับ
อ่ะ
ใหญ่งามเลยครับ
ย่างไปเอาตัวนั้นก่อน
เดี๋ยว
ถ้าเขาย่างเข้าไปก็ไม่เห็นเลยเลย
จับ
สามเก้า
อยู่ไสวะ อ๋อ เห็นแล้ว
เห็นบ่
เห็นแต่หัวมัน
เออ นั่น
นี่
แม่น
อันนี้ดอกนึง
ตรงแม่มึงดีๆ ดู
หนูเห็น
ใส่
นั่นดอกนี้ใหญ่ที่มองเห็น
เก็บรถ
บ่ มันงาม ไม่ทายออก
เดี๋ยวเอาทั้งไอ้จุงก็มันออกยาก
พี่ออกมานี่ นี่ นี่
เดี๋ยวเขาจะไปเอาทั้งปุ่นก่อน ดอกเห็ดอยู่นี่สามดอก อยู่ใส่จุง
อยู่นี่สอง
จุงอยู่ใส่
อยู่หม่องหลัง อยู่หม่องใกล้ๆกัน
ใส่วัว
ใกล้ๆ
โอ้
เห็นบ่
เห็นอยู่ข้างในไหม
หนูบอกว่ามาเอานี่ก่อน
โอ้ย ดอกใหญ่ไหม
เห็นไหม ดอกใหญ่นะ แล้วก็ดอกนั่นแหละดิ เห็นเนาะ
เห็นแล้ว สองดอกมันนี่ ดอกนั่นดอกหนึ่งบ่
แม่น
สองดอกนี่ดอก
สามดอก ไอ้เป็นแป๊บนึงเข้ามาข้างล่างก็เห็นเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง มันหลายดอก มันหมุนบ่ได้นี่
อ่า ยุ่งหลายดีแต่นั่งนอนก็ได้ นั่งซอง
อ่ะ คุณเพชรเลย
เอ๊ะ
มีแต่เฮาเก็บกองไว้นี่จุง
นี่มันหนูเก็บกอง อันนี้เป็นดอกม่วงงาม ดอกกำลัง
นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
ที่เบิ่งในดินก็ได้
งาม
นี่ครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ หนึ่ง ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
สอง สามคุณ ดอกหนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งครับ
สอง มันสิ
อยู่ติดๆกันเลยครับ ดอกงามๆครับ
เกิดเลยนะ
สองดอกคู่เลยครับพี่น้อง
เบื่อแต่น้ำบักเล็บแมวมันหลายผลเนาะ
หมุนปลาบักเล็บแมวนะครับนี่
อันไหนไม่ค่อยอัน
ดอกนึงครับ
เลื่อนกล้องพี่
นี่ครับ ดอกนึงครับพี่น้อง ดอกนี้แห้งงามครับ
ก็จะพี่เห็น
ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ เห็นนำกันบ่ครับ มืดจักหน่อยเด้อ มันน้ำบักเล็บแมวครับ ครับพี่น้อง ดอกนี้งามเลยครับ ครับ อีกดอกนึงครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับ ดอกนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันครับ นี่ป่าบักเล็บแมวครับ ดอกนี้งามๆ เลยครับ ดุดเอาครับ ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ ใส่กระต่ายนะ
นี่ดอกนึง
นี่ดอกนึงครับ ใกล้ๆ กันนะพี่น้อง เอายากนิดนึงครับ หนามบักเล็บแมวครับ
หากินยากคัก
นี่ครับ ดอกนึง
เออ อยู่กล่อง
นี่ครับ อยู่นี่สามดอกครับพี่น้อง
หม่องเก่าหั่นแหละ บางทีได้สามสี่ดอก ห้าดอกอะ
นี่ครับ
แม่น บางเทื่อเฮาเห็นแค่สองดอก เฮาแนมกับ
นี่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ ใหญ่ๆ ครับ งามๆ นะครับพี่น้อง
เขาบ่แม่นเจ้าของเนาะ
เขาเจ้าย่างมาก่อนครับ มื้อนี้ป่าแตกครับ เขาเตะไว้ นี่ดอกนึงครับ งามๆ ครับ เอี้ย ดอกงาม
มีแต่จูมน้อยๆ นี่ครับ ซ้ำนิ้วมือนี่
ดอกงามๆ ครับ
กำลังออก
อยู่พุ่นนี่ครับ อีกสองดอกครับพี่น้อง เห็นบ่น้อ เห็นบ่ครับเนี่ย เดี๋ยวไปให้เบิ่งครับ นี่ครับ ดอกงามๆ สองดอกคู่เมื่อกี้นะครับ ที่ว่าถามพี่น้องว่าเห็นบ่ครับ นะครับ ดอกใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ นะครับ <coughs> ดอกหนึ่งครับ นี่ครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกครับพี่น้อง อึ๊บ หนึ่งดอกครับ ครับ ดอกที่สองครับ ออกมาแล้วครับ ครับ ดอกที่สามออกมาแล้วครับ ใหญ่ๆ งามๆ ครับ พี่น้อง สองดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยครับ นี่ครับอีกดอกนึงครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปเอาครับ อาจจะไปนำกล้องนิดนึงนะครับ เห็นป่ะน้อ น้องเห็นป่ะครับ นี่ครับ ถือว่าดอกงามๆ ครับพี่น้อง มึงครับ เบิ่งเห็ดยูคาดอกนี้ครับ เห็ดเผิ้งขมครับ ไม่เห็ดยูคา เห็ดเผิ้งขมนะครับเนี่ย ดอกใหญ่ห้ามแห้งครับ นี่ครับ ดอกนึงครับพี่น้อง งามครับ นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานเฮาครับ
หลายค่ะ
เจ้าคนบ้านใดจริงๆ
เอาแนวนอนให้ด้วย พี่ถ้าหยุดวิดีโอพี่ก็ถ่าย
ครับพี่น้อง พอแล้วครับ ดอกใหญ่ๆ งามๆ จะสะออนครับ โอ้ นี่ดอกครับ เก็บเลยครับ ดอกงามๆ ครับ นี่ซับสองดอกครับ เก็บแต่ละดอกครับ ดอกหนึ่งครับ งามๆ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ
มันแถวนี้มันสิออกสีม่วงๆ มันสิเบิ่งยากจัง
นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับ
ป่านี่เป็นของเพิ่น
อันนี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ข้างกันเลยครับ
สวยงาม
นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ
มายามมาหลายมันบ่ได้ห่างๆ สิเด้อ
นี่ครับ ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง คนครับ นู่นอีกดอกหนึ่งครับ
นั่นแหละ เราเห็นมันก็สีมันอยู่ เออ ที่คนสีมัน
ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกนี้งามครับ ครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ ครับ ดอกนี้งามๆ เลยครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกนี้ครับพี่น้อง
คือจังจากแดดมา มัน
ดอกหนึ่งครับ
มาปรับตา สายตาบ่ทัน
มันปรับออกดี
ดอกหนึ่งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกหนึ่งครับ
หักขึ้นล่าไหม
ครับ ผลไม้ป่าครับ
บางทีมันบ่สุก
หมากหยังครับเอิ้น เฮ้ย หมากหยังก็อยู่นี่
บักตีนนก
หมากตีนนกบ่ครับ
คนเพิ่นบักกล้วยน้อยไง
ที่ก็ เออ อ๋อ บักกล้วยน้อย อันนี้สิ
น้อง
ที่เห็นอันนั้นเพจไอ้เกยมันลงอยู่ ที่เก็บมาใส่ของ
พี่เด้เต็ม
ปูนพวงมันยังไงเลยน่ะ
ใช่ครับพี่น้อง
เออ นั่นน่ะ พวงนี้ ปูน
เอาพี่มันสุก
งามเลยครับ
สุกจังหวาน
มันหวานบ่
สุกจัง
นะครับพี่น้อง มาพ้อหมู่แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้เบิ่งกันครับ
เฮ็ดให้มันตื่นเต้นเนี่ย
หมู่บักใหญ่นะครับพี่น้อง
สีข้างหลังอะอีกแล้วนี่
เบิ่งครับ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งในครับ
เออ
นี่ครับ
เออ งามนะได้นะ
นี่ครับ
เออ งาม
พูดแล้วก็ไปทั้งพุ่นนี่ครับ
ดอกกำลังอันนี้แหม
ครับ เริ่มเก็บแล้วครับพี่น้อง
นี่เด้นี่
ดอกนะครับ ครับ เริ่มเก็บแล้วครับพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกครับ
เก็บแห้ง
สามดอก
เก็บโลดอันใดที่มันอยู่
สี่ดอก
เปิดเบิ่งอีกเบิ่ง อันเดนิ่ม นี่ ให้เพิ่นถ่ายก่อน
ห้าดอก
ให้เพิ่นย่าง
เอาเลยครับ
เออ
เก็บเลยครับ ทั้งพุ่นเก็บเลยครับ
นิ่มเก็บทั้งพุ่นเลยนิ่ม
ครับ
สองดอก
ทั้งพุ่นเก็บเลย ครับ ให้แอดมินเฮาเก็บครับ นี่ก็ทีมงานเฮาครับ นี่ละดอกครับพี่น้อง
ใหญ่เลย 10 ดอก
นี่นะครับ
เห็นมาแบบว่านั่นน่ะ
อันนี้ครับ ดอกหนึ่งครับ อันนี้ดอกหนึ่งครับ
นั่นไง
อันนี้ดอกหนึ่งครับ อันนี้อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง อึ๊บ เออ อันนี้ดอกหนึ่งครับพี่น้อง
อันนั้นดอกกำลังน้อยๆ ต้องเอามันออก
ครับ
ตะกร้าอยู่นี่นะ
ครับ เบิ่งหมู่นี้ครับ หมู่เดียวครับ
หมู่เดียวอันนี้
เก็บอะ
นี่ครับ
เก็บนี่ก็ได้
ดอกนึงครับพี่น้อง
เออ
ครับ พี่น้อง ดอกนึงครับ จุ่มน้อยๆ ครับ
เมื่อยแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง ดอกนึงครับพี่น้อง มาเลยครับ มาเก็บนำกันครับ มันม่วน ทั้งม่วนทั้งเมื่อยแหละครับ
ตาใส่กระตายเงี้ยมันสิบ่หัก
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งทีมงานเฮาครับ ได้หลายปานใดครับพี่น้อง
ยา
ทีมงานบ่เป็นตาเบิ่งเบิ่ง
คันนี้บ่ลงเลย
มีแต่คนสมบูรณ์
บ่เบิ่งหน้าแต่ละคนเลย
นะครับ ผลงานเฮา
บ่ค่ายหน้าครับ
พักเหนื่อยกินน้ำกันครับ หาต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ดอกนี้ครับ งาม นี่ไงครับ พี่น้อง ดอกนี้ครับ น้องจุ่มงามๆ ครับ ครับพี่น้อง สองดอกครับ จุ่มๆ ครับ พี่น้อง ดอกจุ่มๆ งามๆ เลยครับ ครับ อีกสองดอกครับ ครับ อีกดอกนึงครับพี่น้อง ครับ อีกดอกนึงครับ หมุนครับ หมุน ดุดครับ ดุด
น้องสาว
คือกัน
ดีกัน
ครับ นี่ครับ นี่ดอกนึงครับ งามๆ ครับ
จักดอก
ครับพี่น้อง นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ พอแล้วครับ ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ฝากติดตามช่องเกษตรยุคใหม่กับครัวไทบ้านนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ